คาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟที่มีรสชาติดี และมีให้เลือกหลากหลาย ที่สาขานี้ได้มีการตกแต่งใหม่ ให้ดูทันสมัย กว้างขวางบรรยากาศดีมีที่นั่งหลายมุม มีจำหน่ายทั้งอาหาร และเครื่องดื่มใครจะมานั่งทำงานก็นั่งได้ทั้งวันไปเลย
Somewhere to begin. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when.